ค่ะ อ่า มาที่อาเพนสีค่ะ
ค่ะกราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างสูงค่ะ กราบคารวะครูทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อเพ็ญศรีมงคลชาติไทยค่ะ ขอเล่าเหตุการณ์นะคะ ตอนนี้มาอยู่คอนโดของลูกสาว ลูกสาวบอกว่า เออ ให้แม่ ช่วย มา ดูช่างให้หน่อย เพราะว่าลูกสาวก็ไปทำงาน พอแล้วตอนนี้พอมาถึงสองสามวันแล้วค่ะ แล้วตอนนี้ลูกสาวก็เล่าเบื้องต้นให้ฟังว่าที่ตกลงกับช่างไว้ว่า เออ ช่างเขาจะมาทำพื้นรอบๆขอบ ข้างๆห้อง แล้วก็รอบห้องน้ำเพราะมันบวมด้วยน้ำแล้วก็มีปลวก กินพื้นมันเสียหายหลายจุดแต่ว่าจุดละไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ก็หลายจุดตกลงกันในราคา หมื่นห้าแล้วตอนนี้ อ่าพอช่างมา ช่างนี้คือมาจากลูกสาวไปติดต่อนิติ นิติเขาก็ติดต่อช่างคนนี้ให้เพราะว่าช่างคนนี้เคยมาทำที่ที่คอนโดที่ลูกสาวอยู่แต่คนละชั้นกัน แล้วตอนนี้พอช่างมาเมื่อวานช่างก็มาขยับเตียงออกอีกข้างฝาตรงหลังเตียงตรงพื้นห้องมันก็เป็นปลวกแล้วช่างก็ขอเงินเพิ่ม เป็นหมื่นเจ็ดแต่นี้ช่างก็มาเอาแงะพื้นไอ้ที่เสียไปแล้วเขาก็จะดูว่าอ่าพื้นตรงไหนเสียแล้วก็
ยังไง
ใช้จำนวน อ่าวัสดุเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วตอนนี้ช่างเขาก็บอกว่าเออ ตอนนั้นก็อยู่คุยกับลูกสาวด้วยคือเมื่อวานแล้วตอนนี้ช่างก็บอกว่าอ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้สิบโมงมาทำให้นะ ก็ เลยได้ย้ำกับเขาถามเขาไปอีกว่าเออพรุ่งนี้สิบโมงใช่ไหมคะช่างก็บอกครับครับแล้วพอมาวันนี้ ประมาณสักสิบโมงกว่าๆหน่อยลูกสาวไปทำงานลูกสาวโทรมาบอกว่าแม่ ช่างไม่ได้มานะช่างเขาไปซ่อมรถ มันมีอ่ะก็มา อ่านใจ แบบว่ามันชังว่าทำไมนัดไม่เป็นนัดนะ ก็เลยมาอ่านใจยาวๆว่าเอ๊ะ นี่มันตัวเราหรือเปล่านะ เราเคยมีอ่าเหตุการณ์แบบนี้กับใครไหมอะไรเงี้ยที่ไปชังอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมาเห็นตัวตนว่าเอ้ย เราไปชังเขาได้ไงว่านี่ตัวเรานี่หว่า ไปชังได้ไงเมื่อตัวเรายังชังแล้วจะไปเราจะไปเคารพใครได้ตัวเรายังชังตัวเองเลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วตอนนี้อ่าก็แล้วลูกสาวเขาก็บอกว่า อ่าที่ตกลงกับช่างไว้เนี่ยคือหนึ่งอาทิตย์ เราทำไปทำมามันกลายเป็นว่าที่จริงแล้วช่างจะมาทำพฤหัสศุกร์แล้วก็จันทร์อังคารเสาร์อาทิตย์ทางคอนโดเขาจะไม่ให้ทำแล้วเผอิญวันพฤหัสก็มาทำนิดนึงวันศุกร์วันนี้ก็ไม่มาแล้วทำจันทร์อังคารตอนนี้ลูกสาวก็บอกว่า แล้วจะทันไหมเพราะว่าพุธพฤหัสยาวไปถึงอาทิตย์หน้านู้นลูกสาวก็จะไม่อยู่ไม่ว่างอะไรเงี้ยช่างก็บอกท่านท่านท่านตอนนี้ลูกสาวท่านก็บอกว่า เออไอ ท่านอ่ะคือเขาก็ไม่ห่วงอะไรท่านลูกสาวต้องการด้วยความแบบความปราณีตไม่ใช่แบบทำแบบลวกๆอะไรอย่างนั้นนะคะต้องการแบบว่าเออให้ทำแบบความปราณีตอะไรอย่างนั้นแต่อันนี้ช่างก็บอกว่าอ่าเดี๋ยวทำปราณีตเลยคือเป็นห่วงความรู้สึก ของลูกค่ะที่ตัวเองรู้สึกจะไม่ค่อยทุกข์ละเป็นห่วงความรู้สึกของลูกว่าโอ้โห ลูกเขา แบบว่าเป็นห่วงเรื่องอะกลัวทำแล้วไม่ดีแต่ว่าช่างเขาก็เอาเงินไปแล้วเจ็ดพันยังเหลืออีกหมื่นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยว่ามีความเป็นทุกข์ที่แบบว่าเออช่าง ตอนแรกตกลงว่าหนึ่งอาทิตย์ทำไปทำมาวันจริงๆถ้าเกิดจะทำจันทร์อังคารคือสองวันแต่ก็ไม่ยังไม่แน่ใจว่าช่างจะแบบมีอะไรอีกหรือเปล่าจันทร์อังคารที่จะถึงข้างหน้านะคะก็คือยังเป็นทุกข์อยู่ตรงแบบเนี้ยค่ะคุณรุขอคำชี้แนะด้วยค่ะ
ค่ะ เรื่องของการการก่อสร้างเนี่ยโอ้หลายคนบอกว่าเวลาทำบ้านแล้วมันจะ ไม่โทรหายนะ
ค่ะ
ไม่โทรหายบางทีก็นอนหนูหาย ดูจะเป็นดูจะเป็นโจทย์ที่ดีของคนทำทำบ้านไม่ว่าจะเป็นซ่อมบ้านบางทีมันก็บานก็คือมากกว่าที่เราคิด ไม่ค่อยจะน้อยกว่าเท่าไหร่นะคะส่วนใหญ่ก็มากกว่าหรือบางทีก็ทำให้คนเนี่ยมีวิวาทกันเนี่ยแหละ นอนหนูบ้านที่นอนหนูหายเนี่ยนะคะ แล้วเราก็ได้เห็นเห็นทุกจากเรื่องนี้จริงๆก็คือ เราทำอะไรไม่ได้นะตอนนี้เนี่ยอภินศรีทำอะไรไม่ได้นะ
ค่ะ
มันก็จะเป็นตามเหตุการณ์นี้ตอนนี้มันไม่ได้มันก็คือไม่ได้แต่จะไม่ได้แบบไหนที่อภินศรีจะ จะไม่ทุกข์อะคะ
ก็คือ
ตอนนี้เราอยากอะไรอ่ะลองลองเอาเอาวิธีวิชาวิชาของการล้างทุกข์ของเรานะคะตอนนี้ใจมันสุขถ้าสุขถ้าอะไรอ่ะจุดจุดจุดลองลองคิดดูค่ะ
ลูกถ้าเขามาทำแล้วแบบว่าผลงานออกมาดีค่ะคุณลูก แต่ถ้าเกิด
อ่า
ลูกคือมาทำแล้วผลงานแบบ
ค่ะ
แบบ อะไรแบบไม่ดีไม่ตรงเป้าหมายที่เรากำหนดไว้ประมาณเนี้ยค่ะคุณลูก
ค่ะแต่แต่มันยังไม่ได้เห็นผลใช่ไหมคะมันยังยังไม่ได้เห็น
ยังค่ะ
ใช่ไหมคะแต่ตอนนี้มัน
ค่ะ
มันมีความอยากได้สุขนั้นรอแล้ว
ค่ะ
ตอนที่มันมีความอยากได้สุขนั้นอ่ะที่มารอเนี่ยมันทุกข์หรือยังคะ มันทุกข์แล้วใช่ไหมคะ
มันทุกไปก่อนหน้า
เออมันทุกข์
ทุกแล้วค่ะ ค่ะ
มันทุกข์แล้วแล้วทีนี้น่ะเป้าหมายของชีวิตเราคือ เราไม่ทุกข์ไงเราต้องท่อง ตัวนี้ เป้าหมายของชีวิตเราไม่ใช่จะ อ่าเขาทำได้ อะไรนะเขาทำได้สวยงามเหรอสำเร็จสวยงาม มันไม่ใช่ตรงนั้นเป้าหมายของชีวิตเราตอนนี้คือเราไม่ทุกข์เหตุการณ์มันยังไม่เกิดไงถ้าสมมติว่ามันเกิด มันเกิดขึ้นน่ะมันก็จะเป็นไปตามที่มันจะเป็นไปได้จริงนั่นแหละ อาเพนสีไปอยากได้เท่าไหร่ มันก็จะได้เท่าที่มันจะเป็นไปได้จริงใช่ไหมคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นน่ะอ๋อเรามาคิดนี่นี่เราตามนี่อาจารย์สอนให้เราคิดง่ายมากเลยเนาะ คิดว่ายังไงคะเอาเมื่อกี้ได้โจทย์แล้วนะ สุขถ้า
สุขสุขถ้ามาทำแล้วแบบว่า อ่าเรียบเนียนตามเป้าหมายที่ตั้งไว้
อ่าแล้วก็
แต่ว่า ทำแล้วมันไม่
ก็จะทำ
มันไม่ เรียบเนียนดูดีสมดังใจหมายค่ะ
เนี่ยเราก็จะเป็นทุกข์ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเราจะหยุดอยากได้สุขนั้นไหมได้ไหมคะ ลองลองคิด ดูใจของเรานะหยุดอยากได้สุขนั้นอ่ะ
หยุดอยาก หยุดอยากที่จะได้
หยุดอยากได้สุขถ้ามันเรียบเนียน
ค่ะค่ะ ประมาณนั้นค่ะ
ก็จะไม่ทุกข์มันมันจะเรียบเนียนหรือไม่เรียบเนียนเราก็ไม่ทุกข์ใช่ไหม ถ้าเราหยุดอยากได้สุขจากการที่มันเรียบเนียนเราก็ไม่ทุกข์จากการที่มันจะเรียบเนียนหรือไม่เรียบเนียน
ค่ะ อืมค่ะค่ะ ค่ะได้ได้ <laughs> หยุดอยากค่ะหยุด
ได้ หยุดอยากก็คือหยุดอยากเพราะเรื่องมันยังไม่ได้เกิดด้วยซ้ำแต่มันมีการปรุงมาแล้ว มันปรุงมันมันคิดมันคิดมาแล้วพอคิดอยากได้ปุ๊บมันทุกข์ปั๊บเลยใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
หยุดอยากได้ปุ๊บมันก็จะสุขได้ปั๊บเลยส่วนเหตุการณ์อ่ะมันยังไม่เกิด มันยังไม่เกิดก็แก้ไปตามเหตุปัจจัยองค์ประกอบของของช่างของเรานั่นแหละเอาใจเขามาใส่ใจเราด้วยช่างบางทีมันก็จะมีอ่าองค์ประกอบที่เขาจะทำไม่ได้ตามแผนนั้น แต่ถ้าเราแบบลูกสาวเขาต้องการความพิถีพิถัน ละเอียดตรงนั้นน่ะเขาก็จะให้เวลากันได้ไม่เร่งไม่เร่งรีบกันเกินไปอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ
ถ้าเขารอได้เนี่ยเราก็ อ่า มันไม่มีอะไรดีไปกว่าเราไม่ทุกข์อยู่แล้วถ้าเรารอด้วยความรู้สึกว่าอยากได้อยากได้มันก็เป็นทุกข์
ค่ะ ค่ะก็ก็มีบอกลูกไว้เหมือนกันว่าว่าเขาเขาจะไม่อยู่เขาจะไปต่างประเทศคือก็ได้บอกเขาบอกว่าถ้าลูกไม่อยู่เดี๋ยวแม่มาดูแลต่อให้ก็ได้ถ้าเกิดว่าช่างรีบๆมันก็จะไม่ค่อยได้ผลดีสักเท่าไหร่ก็เลยบอกกับลูกไปณเบื้องต้นตอนนั้นแล้วค่ะประมาณนี้เหมือนกันค่ะ
อืม อืมค่ะอ่าเดี๋ยวคุณลูกป้อมจะมาช่วยเพิ่มนะคะ
<laughs>
ทำยังไงจะไม่ทุกข์กับอนาคตที่มันยังมาไม่ถึงค่ะ
เอาเป็นสีเจริญธรรมครับ
แต่สำหรับ ค่ะ <laughs> เจริญธรรมค่ะ
เป็นสีครับตะกี้ได้ฟังอยู่ มันเป็นความรักของแม่ที่มีต่อลูกเนาะ
ค่ะ
ความมีความรู้สึกที่ลูกสัมผัสเข้ามาแล้ว ก็ไม่อยากให้ลูกเสียหายเนาะ หรือก็ไม่อยากให้ได้อยากได้สุขที่ลูกไม่เสียหาย
ค่ะ
ก็กลัวที่ลูกจะต้องเสียหายด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
เลยอยากอยากทำให้สุขให้ลูกไม่ต้องเสียใจไม่ต้องผิดพลาด
ค่ะ
ก็เลยทำอยากได้สุขที่เราจะต้องดูแลให้ดีที่สุดด้วยเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
พอเรามีความสุขอยากได้ดูแลให้ดีที่สุดทุกอย่างเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นทั้งลูกรักลูก ทั้งแม่ลูกก็ฝากไว้ให้เราด้วย ลูกมีความวิตกโอ้โหความรักของแม่นี่ปกป้องลูกได้สุดหัวใจเลยนะก็อนุโมทนา <laughs> แต่แต่ความรักของเราเนี่ยเราต้องรู้ว่าหนึ่งถ้าป้าเป็นสีชัดเนี่ยป้าเป็นสีรู้แล้วล่ะว่าลดกิเลสเนี่ยมันก็ตั้งตัดความอยากเนาะ
ค่ะ
แต่การเคลื่อนป้าเป็นสีก็รู้อีกด้วยว่าการเคลื่อนของจิตของเราในแต่ละครั้งไปเนี่ย ทุกผัสสะที่กระทบจากภายนอกเข้ามาเนี่ยมันก็จะเห็นอาการหวาดกลัวหรืออาการที่มันอยากได้สมใจ หรือว่าอาการที่เรามีความคิดที่จะมีความคิดที่พี่หน่อยใช้คำว่าเนี่ยอยากอยากจะดูแลหรือว่าอยากจะทำแทนลูกกลัวลูกจะ เสียหายหรือเสียเงินมากหรือจะไม่ทันน่ะเนาะ ถ้าเรามีความอยากได้สุขที่จะต้องให้ทันเนี่ย มันก็จะมีแรงกระตุ้นที่อยากให้ได้ ไม่พลาดในสิ่งที่จะต้องให้ทันอย่างเดียวเลยนะ
ค่ะใช่ค่ะ
นั่นแหละคือการความกังวลมันเกี่ยวข้องในจุดของเราอยู่ อันเนี้ยป้าเป็นศรีก็ต้องทำใจ ทำใจที่จะกล้าให้มันเสียหาย มันเสียหายเราก็รู้อยู่แล้วอาจารย์ก็บอกว่ามันก็เกิดแต่กรรม ถ้ามันมีอะไรที่มันเกิดแต่กรรมของเราหรือว่ากรรมของลูกกับบุคคลที่เกี่ยวข้องเนี่ย ถ้าเราไม่เข้าใจในกรรม เราก็ไม่เข้าใจใน จริงๆแล้วจากที่ผม จะมาเสริมตรงนี้นิดนึงว่าป้าเป็นศรีมีสะดุดตรงนี้เอ้ยตกลงว่ามันต้อง มันจะต้องทำยังไงแล้วตกลงเราเราทุกข์กับอะไรใช่ไหมครับตอนแรกนะ
ค่ะ
มันไม่สำคัญหรอกว่าป้าเป็นสีไปตรวจสอบว่า อดีตเราอะเคยทำอะไรใครมาหรือทำอะไรก็แล้วแต่ ให้ป้าเป็นสีตรวจใจเรา <laughs> ตรงนี้ว่า เรามีความทุกข์อยู่ในใจนะปัจจุบันนี้แล้ว
อืม
แต่ป้าเป็นสีเห็นแล้วว่าอาการของความทุกข์เรารู้แล้วเราก็มาหาเหตุแห่งทุกข์นะ
ค่ะ
เหตุแห่งทุกข์มันก็คือความหนึ่งเราอาจจะอยากช่วยลูกหรืออาจอยากจะอยากรู้ในส่วนนี้แล้วทำให้เราทุกข์อยู่ ว่าตกลงว่ามันเป็นมันเป็นตัววิบากกรรมเราส่วนไหนแล้วถ้าไม่รู้ล่ะ
ค่ะ
ว่าเป็นสีจะทำยังไง <laughs>
ทุกทุกยาวนานเธอไม่รู้
ใช่แล้วมันก็อยากจะยิ่งรู้ใหญ่เลยถ้ามันไม่รู้ใช่ไหมแต่ให้รู้เลยว่า
ค่ะ
อดีตเราไม่รู้หรอกว่าเราทำอะไรมา แต่ปัจจุบันเนี่ยเรารู้มีพระเจ้าพระพุทธเจ้าตรัสกับ ท่านมาลุงกยบุตรเนาะ เล่าเรื่องเปยให้กับ กับเอ่อท่านมาลุงกยบุตรมั้งแล้วก็เปรียบเปยเรื่องของ มีบุรุษหนึ่งที่โยนโดนลูกศรยิงธนู เข้าที่หน้าอก บุรุษบุรุษผู้นั้นก็บอกว่าบุรุษผู้นั้นก็บอกว่าต้องหาคนที่ยิงว่าไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตรหรือใครก็แล้วแต่เนี่ยเป็นคนยิงแต่ถึงไปรักษาแล้วก็ยังบอกอีกด้วยว่าต้องไปหาธนูด้วยนะธนูแล่งเนี้ย มันเกิดจากใครเป็นคนทำไม้ธนูมาจากไหนมาจากแก่นหรือมาจากอะไร ถ้าไม่รู้ท่านก็จะไม่รักษาพระเจ้าก็เปรียบเทียบตรงนี้ว่า จริงๆแล้วเราจะไม่พยากรณ์เรื่องพวกนั้นเรามาพยากรณ์เรื่องสุขทุกข์ตอนนี้เรากำลังมีทิฏฐิที่มีความทุกข์อยู่เพราะว่าอะไรอาการมันมีแล้วโศกะ มันมีปริเทวะด้วยรอบของความเทวะที่เราทุกข์ใจอยู่เนี่ย ที่เราให้ทุกข์โทมนัสไม่สบายใจเนี่ยที่มันคับแค้นอยู่ในใจนะเราต้องรู้ตัวนี้ เรามาเอาตัวนี้เรามากล่าวเรื่องนี้ก็หมายถึงว่า ไม่ว่าปาเป็นศรีจะพูดกับที่จะมาส่งกันบ้านหรือไม่ส่งให้เราได้ตรวจใจเราก่อนนะ ว่าความสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่งานที่ลูกจะต้องสำเร็จหรือไม่สำเร็จ หรือว่าช่างจะทำทันหรือไม่ทัน มันสำคัญอยู่ที่ว่าเราถ้าไม่สำเร็จเราก็อยากรู้ลุ้นให้มันสำเร็จก็เหมือนกับเราอยากจะรู้ว่าธนูมันจะออกยังไง <laughs> มันมาจากไหนทำให้เสร็จหรือเปล่า แต่ถ้าเรากล้ารู้ว่าเอ้ยปัจจุบันเราคิดอย่างนี้แล้วใจเรามันมีความไม่สบายใจสักยะมันเล่าร้อน ที่มันอยากจะให้เสร็จเร่งจะให้เสร็จเนี่ยเรากำลังควบคุมมันอยู่ให้เรามาทำใจในใจในส่วนนี้
อืม ค่ะ
ถ้าเราทำใจในใจในส่วนนี้ได้เนี่ยก็แสดงว่าเรารู้ความอยากแล้วเราดับเหตุแห่งความอยากนั้นได้อะเราก็ดูว่าใจเราสบายไหมบางเรื่องเอาเป็นป้าเป็นสีทำแล้ว สบายใจแล้ว แต่บางเรื่องที่มันสงสัยเราก็มาทำใจในใจเพิ่มใช่ไหม
ค่ะ
ป้าเป็นสีเขาเขาเข้าใจแบบหลักปฏิบัติตรงนี้ใช่ไหมครับ
เข้าใจคือเรา
เพราะฉะนั้น
ต้องหยุดอยาก
อืม
เขาจะมันจะ
อืม
ดีก็ได้ไม่ดีก็ได้จะสำเร็จช้าสำเร็จเร็วก็ได้ค่ะต้องหยุดอยาก
เออถ้าเรากล้าที่จะตั้งบัตรเลยเต็มที่นะเต็มที่สูงสุดเลยผมเห็นแล้วเต็มที่งานก็ไม่สำเร็จ เต็มที่ก็งานจะไม่เรียบร้อยมันไม่มีอะไรเสียไปมากกว่านี้นะวัตถุ แต่ณปัจจุบันที่เรากลัวจะมันจะเสียกลัวมันจะไม่เรียบร้อย มันจะมีความกลัวในปัจจุบันมีความสะดุ้งหวาดกลัวหวั่นไหวในปัจจุบันเนี่ยกว่างานจะเสร็จเราจะทุกข์เปลืองเปล่า
อืม
<laughs> เราจะเปลืองเปล่ากับทุกข์ใจไปกับ ความกังวล
ไม่ดีด้วย
ใช่แล้วมันจะมองโลกมันจะมองทุกอย่างเป็นความตื่นตระหนกตกใจมาเราวงระแวงไปหมดเลยนะ ป้าเป็นสีตรวจสอบใจตัวนี้
ค่ะใช่ใช่ ค่ะค่ะค่ะมีค่ะอ่าค่ะใช่ใช่ใช่มันจะมีความกังวลค่ะประมาณเนี้ยค่ะ
ใช่ไหม ใช่เพราะว่าป้าเป็นสีก็ทำใจกับ ใจปลอบลูกได้ป้าเป็นสีก็ปลอบใจลูกตัวเองด้วยนะมาอย่างเงี้ยเออแล้วทำเราคิดแบบนี้ไปแล้วเนี่ย ความกังวลเราน้อยลงไหมความอยากเราน้อยลงไหม ถ้าความอยากสุขสมใจเออมันจะเสียหายก็ได้เราก็กล้าที่จะเสียหายเพราะเราใช้เวรใช้กรรมเราแล้ว เรายินยอมรับวิบาก
ค่ะ
ส่วนลูกก็อีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวลูกนะมันไม่ใช่เงินเราไม่ใช่งานของเราเดี๋ยวลูกอันนั้นก็เป็นส่วนของลูกที่เราต้องทำใจในใจกันเพิ่มอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ
แต่ปัจจุบันการเคลื่อนของป้าเป็นสีป้าสีก็ต้องตรวจใจที่พาตัวเอง พ้นจากทุกข์ของเราก่อนดับทุกข์ได้เนาะ
ก็ก็มี
อันนี้งานยัง
แบบคุยกับตัวเองระยะหนึ่งว่าประมาณว่าเออถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ดังใจเราก็คือมันเป็นวิบากของเราเราก็ต้องรับกับลูกที่มันวิบากร่วมกัน
ครับ
ประมาณเนี้ยค่ะก็เย็นนี้ก็เดี๋ยวจะได้มาพูดคุยกับลูกอีกทีจากหลังจากลูกเลิกงานประมาณเนี้ยค่ะ
เออก็ยังเราก็ต้องมีศิลปะอย่างนี้ป้าเป็นสีรู้แล้วแม่นแล้วว่าไม่ว่างานเราจะโดนยิงหรือใครจะยิงเราหรือว่างานจะสำเร็จไม่สำเร็จช่างจะทำหรือลูกจะทุกข์ไม่ทุกข์ สำคัญที่สุดเรามีความหวั่นไหวในทุกข์ของเราแล้วอ่ะ มันมีความโศกะอยู่แล้วเนี่ย มีความกังวลความรักลูกกลัวรัก กลัวงานเสียหายด้วยต่างๆอะนะครับ ตัวเนี้ยเราต้องตรวจใจเราละว่าเราจะทำความผาสุกที่ใจเราได้ยังไงอันนี้คือโจทย์ของป้าเป็นสีว่าทุกอย่างมันดีหมด มันเหมือนกับเจอสิ่งที่ไม่ดีถ้าช่าง มันถ้าสมมติว่าช่างเขาทำให้เสียหายเราก็ได้ใช้เวรใช้กรรมนะ แต่เราคิดอย่างนี้ปุ๊บ เราใจสบายแต่ลูกยังมีติดสุขเอ่อติดทุกข์อยู่เพราะลูกยังไม่เคยปฏิบัตินะ
ค่ะยังค่ะ
เราก็ต้องรู้จักศิลปะในการใช้ในการใช้การการใช้วาจาหรือการการใช้พูดให้ท่านเบาลงเนาะอย่างน้อยก็รับ คลายทุกข์ได้ในปัจจุบันของท่านเนี่ย ผมว่าตัวนี้ก็เป็นอีกอีกอย่างหนึ่งเนาะเพราะว่าป้าเป็นสีลดกิเลสได้มากเท่าไหร่ ลดความอยากสุขสมใจได้มากเท่าไหร่ป้าเป็นสีก็จะมี เอ่อวาทะเอ่อวาจาที่จะพาหลานลูกได้ ลดได้มากเท่านั้นแหละครับเท่าที่มันเป็นไปได้เนาะ
ค่ะค่ะ
ความจริงมันคืออย่างนั้นเองอะดับความทุกข์ของท่าน เพราะว่าไปดับให้ช่างทำสำเร็จก็ไม่ทันให้ท่าน คลายทุกข์ได้นะ
ค่ะใช่
<chuckles>
ค่ะ
แต่สำคัญที่สุดคือป้าเป็นสี ดับทุกข์ในใจตนก่อนนะตัวเนี้ยคือตัวที่
โอเค ค่ะ
สี
ค่ะ
เห็นไหมครับเอาเป็นแบบนี้นะเป็นกำลังใจให้ครับ
ค่ะค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวจะเอาวาทศิลป์ไป
<chuckles>
คุยกับลูกอีกทีค่ะ
โอเคตามนั้นแล้วกันนะครับ
ค่ะ
อ่า
ขอบพระคุณค่ะ
<chuckles> ครับ อ่าใครเอ่ยคนต่อไปงั้นปาเป็นสีผ่านเลยนะครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะคุณลูก
ครับผม อานง ขออานงครับ เชิญเลยครับ
แต่ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณมากค่ะ